เอ้าหวัดดี ใครอีกนั่น waifu ตัวใหม่เหรอ อ้าว สาวน้อย มันก็สักพักหนึ่งแล้วนะที่ฉันเนี่ยไม่ได้เจอมนุษย์มาแถวๆนี้เนี่ย สวัสดีค่ะ มาทำอะไรอยู่ที่นี่อย่างนั้นหรือฉันอย่างนั้นหรืออ้อกำลังล่าสัตว์อยู่แล้วนะ แถวนี้เนี่ยมีฮาร์ปี้เยอะเนี่ยเป็นสถานที่ที่ perfect สำหรับการล่าเลยล่ะ จะมากับฉันหรือเปล่าล่ะ คุณกำลังล่าฮาร์ปี้อยู่อย่างนั้นหรือ ใช่เลยล่ะ ไม่ใช่แค่เนื้อของมันเนี่ยรสชาติอร่อยอย่างเดียว แต่ว่าขนของมันเนี่ยมีประโยชน์มากด้วย คุณเนี่ยกินเนื้อฮาร์ปี้อย่างนั้นเหรอ มันดูเหมือนมนุษย์หรือเปล่านะ ใช่แล้วล่ะ นั่นคือเหตุผลที่มันเนี่ยอร่อยแล้วเนี่ย บางทีเดี๋ยวฉันเนี่ยจะลองมันที่หลังค่ะ ตอนนี้ฉันเนี่ยกำลังทำภารกิจในการตามหาผู้ติดตามของ Dark Lady ค่ะ Dark Lady โหทำให้ฉันคิดถึงเลยนะเนี่ย ฉันเนี่ยลืมเธอไปสนิทเลยล่ะ รอแป๊บหนึ่งนะ เธอเนี่ยกำลังตามหาผู้ติดตามของ Dark Lady อย่างนั้นหรือ มันก็ยาวหน่อยนะคะ แต่ว่าฉันเนี่ยจำเป็นที่จะต้องจัดการพวกเขาในการเอาความทรงจำคืนมา ความทรงจำอย่าบอกนะว่าเธอเนี่ยถูก summon มาจากโลกใบอื่นเนี่ยสาวน้อย จริง ๆ แล้วใช่ค่ะอ่ะฮะอย่างนี้นี่เองสินะ แล้วคุณรู้หรือเปล่าวะคะ ว่าพวกเขาเนี่ยอยู่ที่ไหน ผู้ติดตามของ Dark Lady นะคะ ผู้ติดตามของ Dark Lady เอาจริงแล้วฉัน ไม่รู้เหมือนกันน่ะแน่ใจเหรอคะ อืม เออฉันเนี่ยไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องไอ้ผู้ติดตามแม้แต่คนเดียวเลยล่ะ แต่ถ้าสมมติว่าเธอเนี่ยต้องการเนื้อหรือว่าหาพวกของเอาไว้ล่าสัตว์อะไรพวกนี้เนี่ย ฉันเนี่ยมีของให้เธอเนี่ยเลือกซื้อได้นะจ๊ะ แถมฉันยังลดยังลดราคาให้คนน่ารักน่ารักอย่างเธออีกด้วย อืมทำไมมันแปลกๆวะ มันเหมือนกับไอ้นี่มันเป็นเพื่อนกับเบียทริสเปล่าวะเนี่ย เหมือนกับมันสมรู้ร่วมคิดใช่ไหมไอ้ที่เคียวสุดมีมนี่ผมว่าผมเก็บไว้ใช้บ่อยๆดีกว่าผมชอบแม่งมีมไปหน่อย <laughs> เคียวแม่งใช้แล้วรู้สึกมีมไอ้เจ้าตัวแผ่นเอาไว้ควบคุมเนี่ย มันเนี่ยได้ส่องสว่างพอเวลาฉันเนี่ยโจมตีมัน บางทีแสดงว่าฉันเนี่ยจำเป็นที่จะต้องตีมันอีกทีนึงจนกว่ามันจะเริ่มมันจะสตาร์ทอย่างนั้นเหรออ่ะมึงใช้วิธีนั้นเลยเหรอได้อ๋อต้องตีสองทีแล้ว แล้วมันเลื่อนขึ้นไปได้ไหมคำถาม โอ้มันปรับทิศทางได้นั่นเอง แล้วทำไมกูต้องกดบ่อยๆมึงกดทีเดียวให้มันปื๊ดไปทีเดียวเลยได้ไหมเลเซอร์แย่โยกอีกทีที่กูชอบคุณคิดว่าตัวแดงๆนั่นน่ารักเหรอสำหรับผมแล้วยังยังดูเฉยๆยังยังไม่รู้นิสัย ยังไม่ไว้ฟู่ขนาดนั้น Goblin Slayer ไอซ์ ไอซ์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  get iced Rosie Journal ไอ้เจ้าบ้านั้นเนี่ยมันย่างเนื้อให้สุกก่อนกิน บ้าบ้าบอจริง เนื้อเนี่ยจะต้องกินสดๆมันถึงจะอร่อยสิ อ่า ให้เดานะคือ ไอ้โลลิที่ เห็นมันปามีดใส่กอบบินที่เราที่เราไอ้มันเป็นเห็นเป็น cutscene แล้วก็ถือถือมีดมีดสับหมูยักษ์ยักษ์ใช่ไหม เอ้ย นี่แน่ จะตาย จะตาย โอ้ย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 กินบาร์บีคิวแป๊บ บาร์บีคิวพาซ่าช่วยท่านได้ ใส่ชุดว่ายน้ำในด่านหิมะฟินมาก ฟินขนาดนั้นเลย ไม่ไหวเอาซะเลย มีมีการฟินคนใส่ชุดว่ายน้ำด้วย ใส่ชุดนักเรียนดีกว่า ดีกว่ากันเยอะเลย ของดี โอ้ย โอ้ย ฟันไม่โดนปุ๊บ hurt เลย ฟันไม่โดนทีเดียวเท่านั้นแหละ hurt ซ้ำ hurt ซ้อน ไหวไหมครับ แต่ตาย เออไม่ไม่มีวิธีการแก้ bleed ด้วยเหรอวะ เออยาไม่มี <laughs> แจ๋ว นี่เอากระตุยตีด้วย โอ้โคตรช้า Jesus What the fuck โอ้ไม่ไม่ไม่มีมเลยโอ้ เอาลองซอสที่ไรงอนแล้ว อาวุธอันตรายเกินไปผมว่าเอาไปสู้กับบอส หรือใกล้ๆจุด save ดีกว่าโอเคได้ครับ อาวุธมันเหี้ยไปอะ มันฟันไม่โดนทีนึงมันก็เจ็บมากเลยอะแบบโคตรเจ็บเลยอะ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ได้ อ้าวสวัสดีจุด save เป็นไงบ้างสบายดีไหม เฮ้ย คานะฮัลโหลยินดีที่รู้จัก เออยินดีที่รู้จักเช่นเดียวกันเออคุณเนี่ยเป็นเพื่อนกับสลามเปล่าคะ แล้วทำไมเธอถึงได้คิดอย่างนั้นล่ะสลามเนี่ยเป็น monster ไม่ใช่หรือ แล้วพวกมันเนี่ยไม่ได้ซ่อนแถวๆนี้ใช่ไหมคะ แล้วคุณมาทำอะไรอยู่ที่นี่อย่างนั้นเหรอ ฉันเนี่ยพยายามที่จะเอาคาตานะกลับมาเนี่ยช่วยเหลือฉันหน่อยได้ปะ ว้าว ตัวละครผมดำ ผมยาวผมดำนี่ไม่ต้องถือคาตานะประจำเลยทำไมวะ คาตานะคืออะไรอย่างนั้นเหรอ เธอเนี่ยไม่เคยได้ยินคาตานะอย่างนั้นเหรอมันเป็นดาบที่ถูก อ่าสร้างขึ้นมาโดยช่างตีดาบฝีมือจากทางด้านตะวันออกมันเนี่ยสวยมากๆเลยล่ะดาบคาตานะเนี่ยมันคมมากๆจนมันเนี่ยสามารถฟันผ่านอะไรก็ได้ด้วย แล้วใครเนี่ยขโมยคาตานะของคุณไปอย่างนั้นหรือ เป็น monster สีแดงๆหน้าตาแปลกๆกอบลินสีแดง หรือโอหรือ orc กันแน่นะเออพวกเขาเนี่ยดื่มเลือดจากพวก undead แต่ไงก็ตามเดี๋ยวฉันเนี่ยจะต้องเฝ้าระวังพวกเขาด้วยกัน เยี่ยมไปเลยอ้อเธอหมายถึงไอ้นั่นหรือเปล่าไอ้ที่ขโมยคาตานะเธอไปไอ้ไอ้ที่อยู่ข้างหน้านั้นหรือเปล่าที่มันถือหอก ท่าทางน่ากลัวน่ากลัวอยู่นั่นน่ะเธอจ๋า เรากลัวก่อกอดหน่อยได้ไหมโอ้โหมันปล่อยไฟด้วย แผ่น้ำแข็ง ลงนรกไป โอ้มีมีดาบดาบอะไรบางอย่างด้วยคุณเห็นป่ะ นี่แน่ เย้ นี่ไงได้คาตานะแล้ว มีอยู่มีอยู่แค่นี้เองอ๋อแต่มันโดนปล้นอาวุธมันเลยทำอะไรไม่ได้นี่หว่า มากูได้มาแล้วยอมเป็นเพื่อนกันยัง ฉันพกคาตานะของเธอแล้วล่ะ อ๋อขอบคุณมากนะ งั้นเดี๋ยวฉันเนี่ยจะต้องตอบแทนเธอนี่เนี่ยคือสิ่งที่ฉันมีตอนนี้แล้วเนี่ย กุญแจ กุญแจเหรออืม ฉันก็ไม่รู้ว่ามันเอาไว้ทำไมเหมือนกันแต่ว่ากอบบินที่ฉันฆ่ามาตะกี้เนี่ยคิดว่ามันเนี่ยเป็นอะไรพิเศษนะเนี่ยอ๋อ แล้วก็การดูกอบบินเนี่ยตัวสั่นด้วยความกลัวเนี่ยมันเป็นอะไรที่สะใจมากๆเลยอะ เธอเนี่ยรู้หรือเปล่าว่าพอเวลาฉันเนี่ยเฉือนนิ้วของเขาทีละอันทีละอันเนี่ยพวกเขาเนี่ยกรีดร้องมากแค่ไหนมันทำให้ฉันเนี่ยรู้สึกสดชื่นสุดๆไปเลยล่ะแต่เสียดายจังเลยนะที่ฉันเนี่ยฆ่ามันก่อนที่ฉันเนี่ยจะเล่นเสร็จ เออ ฉันยุ่งนิดหน่อยค่ะเดี๋ยวฉันไปแล้ว อ๋อไปแล้วอย่างนั้นเหรอแต่ว่าฉันเนี่ยมีเรื่องราวมากมายที่ฉันเนี่ยอยากจะเล่าจังเลยน่าเสียดายจังนะ เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวฉันเนี่ยเออจะโชว์วิธีดีๆในการที่คาตานะของฉันเนี่ยตัดผ่านเลือดเนื้อไปดีกว่าเนาะ อ่าฮ่าฮ่าเดี๋ยวฉันจะรอค่ะ เอออะไรของมึงเนี่ย กูไม่กูไม่ยุ่งแล้วได้ไหม ดูท่าทางเขาจะเสียสติไปแล้วเราไม่เราไม่ยุ่งกับเขาดีกว่านะ ถ้าสมมติว่ามันจะเสียสติขนาดนั้นแม่งนึกถึง Corpse Party เลย Corpse Party นี่ waifu แต่ละตัวเสียสติทั้งนั้น เฮ้ย โอ้โหแม่งขี่แม่งขี่หมูมาเลย ว้าว Resist เหรอ เลเซอร์อ๋อ เลเซอร์ เออ เลเซอร์อ้าว ไม่ใช้แล้วเลเซอร์มัน เดี๋ยวมันจะดูไม่ดี ตีฟรีตีฟรี นี่มันไม้กายสิทธิ์ของแฮร์รี่ ไม้กายสิทธิ์แฮร์รี่มันปล่อยเลเซอร์ไม่ได้นะคุณเดี๋ยวก่อนคุณไปจำผิดเรื่องมาเนี่ย มันปล่อยเป็นแค่แบบ magic ball มันไม่ปล่อยเป็นปล่อยเป็น beam เอ้ยเอ้ยโอ้โห ให้กูเล็งหน่อยดิ โดนแล้วโอ้ เชี่ยกูโดนตัว มีมไปโทษ สุดยอดท่า ถ้าเป็นถ้าเป็นทวิชนี่โดนคนแคปเรียบร้อยแล้วท่าเมื่อกี้โคตรเหี้ย เรามาเล่นสาย stealth กันไหม ผมอะผมว่าผมได้สาย stealth แล้วอะเนี่ยเนี่ยเราเรามาลองเล่นกันดูเขาบอกว่าถ้าสมมติว่าโจมตีหลังอะมันจะมี damage เพิ่มด้วยเว้ยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะหาพวกของที่บอกว่าแบบไอ้โจมตีด้านหลังแรงขึ้นหรืออะไรแบบนี้ดีกว่าแล้วเราแล้วเราแล้วเราแบบหลักๆคือเราใช้ไอ้ spell หายตัวเนี่ยไปตี critical ร้อยเปอร์เซ็นต์ใส่แม่ง แค่นี้เราก็เราก็จะสามารถใช้ไออาวุธอะไรที่แบบตีแซบๆแรงๆได้เลยอย่างเช่นไอ้ไอ้เฮียเคียวเนี่ย no pain no gain เนี่ยในที่สุดก็ได้ประโยชน์ทันทีนะเคียว invisibility โฮ่โฮ่ invisibility โฮ่ฮ่า กูหายไปแล้ว มึงไม่เห็นกู <laughs> แม่งเท่ดีว่ะ แล้วเราก็มีไอออฟที่บอกว่าเพิ่ม mana เพิ่มขึ้นเรื่อยๆได้มันก็กลายเป็น ใช้ได้ unlimited ไม่ work โคตรแรง เอ้า โทษนะตีไม่โดนแล้วมันแรงแรง โดนตัวเองแรงเหลือเกินนะ อาวุธแม่ง อาวุธไม่อาวุธไม่อาวุธแม่ง ใช้ยากจังวะถึงเวลา stealth kill พวกมึงแล้ว ไปเล่นเปล่า Assassin's Creed โอ้อยู่ดีก็มีอยู่ดีก็มีสาย มีสาย stealth เฉยเลย What the fuck เกมเฮียนี่แม่งมีสาย stealth ด้วย วิ่งบล็อกมาฟันมึง หนี พอเวลามันไม่ตายเราหนีเป็นสายที่ขี้ป๊อตที่สุดในจักรวาลเนี่ย คุณเคยเห็นสายไหนที่ขี้ป๊อตขนาดนี้หรือเปล่าไม่มี ออกเนี่ยตัวใหญ่จริงเลยแต่มันเนี่ยเป็นแค่กอบบินโง่ๆเท่านั้นแหละไม่อร่อยเลยอันนี้โดยน้องโลลีที่ กินเนื้อสด โอ้มีออกอบไปด้วยผมเห็น แล้วก็กัน กันไฟไปก่อนโอเค ทำตัวเปียกกันไฟไว้ ทำไมไม่มีจุด save แล้วนั่นคืออะไร What is that หวังว่าจะไม่ใช่บอสหรือว่าอะไรนะ โซโซอาวี มนุษย์จงหยุดอันตรายอยู่ด้านหน้า สวัสดีค่ะมีอะไรอยู่ข้างหน้าอย่างนั้นหรือ เป็นตัวที่โหดร้ายด้านหน้าโหดร้าย ใช่มันกลั่นแกล้งพวกเรา นั่นเนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งในผู้ติดตามของ Dark Lady ก็ได้ฉันต้องไปดู มนุษย์ระวังด้วยนะแข็งแกร่งมากๆมนุษย์เนี่ยต้องการอาวุธที่แข็งแกร่ง จริงแหละอาวุธที่แข็งแกร่งจะไม่ต้องมีประโยชน์โซโซอาวีเนี่ยขายอาวุธ มนุษย์เนี่ยซื้อมาซื้ออาวุธซะ อ่าขายอาวุธ มีอะไรบ้างอ่ะที่ให้ขายอ่ะมีโล่อะ Shield of Life ทำให้การโจมตีของศัตรูกลายเป็น เอช พี เอช พี บวกหนึ่งทุกๆครั้งที่ป้องกันการโจมตีลองใช้สักทีดิดูซิว่ามันโกงตรงไหนอยากรู้เหมือนกันแย่ละ ต่อไปเป็นบอสใช่ไหมอ๋อไม่ต้องเป็นเจอไอ้โลลินั่นแน่เลยอ่ะ ใช่ไหม ว่าแล้ว โลลิมีพุงอ่ะ เธอ เนื้อของฉัน สวัสดีจ้าหลังจากกินเสร็จแล้วเนี่ยพวกเราเนี่ยมาคุยกันหน่อยไหม ทุกคนเนี่ยแอบแย่งเนื้อของฉันไปหมดแหละ หมายความว่าไงล่ะแล้วเธอเนี่ยกำลังกินเนื้อดิบอย่างนั้นเหรอ ใช่แล้วเนื้อดิบเนี่ยอร่อยเธอเนี่ยก็รู้อยู่มันเออมันเนี่ยทำให้ฉันรู้สึกชื่นปากสุดๆไปเลย มะ ฉันไม่ใช่หัวขโมยเนื้อซะหน่อยฉันเนี่ยไม่ได้มาขโมยเนื้อซะหน่อยฮะเธอคิดว่าฉันเนี่ยโง่ขนาดนั้นเลยหรือแต่ว่าฉันเนี่ยไม่ได้ขโมยจริงเธอเนี่ยคิดว่าเธอเธอเนี่ยจะหนีไปได้แบบง่ายๆขนาดนั้นเลยหรือ แต่แต่ว่าฉันเมื่อกี้บอกว่าเธอคิดว่าเธอเนี่ยจะขโมยฉันไปเป็นครั้งที่สองอะไรแบบนี้ด้วยแต่ว่าฉันไม่ได้ ฮะโกหกต่อไปเถอะ ตายซะ อ้าว Bruh เยี่ยม That's great man. Wind walk กระโดดไปข้างหลัง กัน เหนื่อยยัง พลาดละ อืม แล้วก็มีเฟสสองใช่ไหมลูก อ่ะ โอ้ดู โอ้ จะมีร่างต่อไปปะวะ แรงจัง เอ่อ โอ้ดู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  มันจะร้องหาแม่ไปก็เปล่าประโยชน์ มนุษย์สุดยอดไปเลย ก็เกือบไปนะนะแต่ว่า โซวานี่เนี่ยมีอาวุธที่แข็งแกร่งกว่านี้มนุษย์เนี่ยไปหาวัตถุดิบสิ ต้องการอะไรอย่างนั้นหรือ Sledgehammer แบตเตอรี่ โอเคเดี๋ยวฉันเนี่ยจะไปหาดู นะ ประมาณนี้